เกี่ยวข้องกับแรงงานนะครับในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้จะถือว่าเป็นวันแรงงานนะครับวันแรงงานแห่งชาติเพราะฉะนั้นแล้วเป็นวันหยุดนะครับสำหรับแรงงานทีนี้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับเขามีการเน้นย้ำออกมาว่าวันแรงงานปีนี้นะฮะและทุกๆปีนะ1 พฤษภาคมนี้นายจ้างต้องให้ลูกจ้างหยุดงานและหยุดงานนะครับหยุดงานด้วยแล้วก็ต้องจ่ายค่าจ้างปกติด้วยนะครับโดยคุณโสภาเกียรตินิรชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีการเปิดเผยครับว่าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 เขามีการกำหนดเอาไว้นะครับบอกว่าให้นายจ้างเนี่ยประกาศกำหนดวันหยุดตามประเพณีให้ลูกจ้างทราบเป็นการล่วงหน้าปีหนึ่งไม่น้อยกว่า 13 วันโดยรวมวันแรงงานแห่งชาติวันที่ 1 พฤษภาคมด้วยดังนั้นจึงขอฝากย้ำไปถึงนายจ้างนะครับสถานประกอบกิจการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยจัดให้ลูกจ้างได้หยุดงานในวันแรงงานแห่งชาติและจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานกรณีที่วันแรงงานแห่งชาติตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ของลูกจ้างให้ลูกจ้างได้หยุดชดเชยวันหยุดตามประเพณีในวันทำงานถัดไปสำหรับกรณีที่นายจ้างไม่อาจให้ลูกจ้างหยุดงานได้ในวันดังกล่าวเนื่องจากลูกจ้างทำงานในกิจการโรงแรมสถานมหรสพร้านขายอาหารร้านขายเครื่องดื่มสโมสรสมาคมสถานพยาบาลและสถานบริการการท่องเที่ยวงานในป่า งานในที่ธุรกันดารงานขนส่งและงานที่มีลักษณะงานหรือว่าสภาพของงานที่ต้องทำติดต่อกันไปถ้าหยุดจะเสียแก่งานนั้นในกรณีแบบนี้คือไม่สามารถหยุดได้เนี่ยให้นายจ้างตกลงกับลูกจ้างว่าจะหยุดชดเชยในวันอื่นแทนหรือให้นายจ้างจ่ายค่าทำงานในวันหยุดให้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องได้หยุดนะครับไม่ว่ายังไงก็ต้องได้หยุดและได้เงินด้วยในวันนั้น
ใช่ค่ะ ก็เป็นสิทธิแรงงานนะคะที่ลูกจ้างแล้วก็นายจ้างจะต้องรับรู้รับทราบด้วยนะคะในเรื่องของวันแรงงานแห่งชาติแบบนี้นะ
ถ้าไม่ทำถือว่าผิดกฎหมายนะครับไปแจ้งตำรวจเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ